เราสองพี่น้องก็มาเที่ยว local market ของที่นี่ก็คือเหมือน supermarket อะแต่ที่นี่เรียก local market ที่นี่ชื่อว่า Lucky Store นะคะ ตอนนี้มันก็เป็นช่วง summer เชอร์รี่ก็จะถูกนิดนึงถูก สดมาก
อ่ะ ซูมซูมให้ดูซูมให้ดู
ตอนนี้เชอร์รี่เนี่ยแพลหนึ่งก็ สองเหรียญ ก็เท่ากับโลหนึ่งประมาณเท่าไหร่ร้อยยี่สิบบาทเองอะ
อืม
แล้วดู อร่อยมากหวานดีมาก ถ้าจะกินเชอร์รี่ก็ต้องเป็นช่วงนี้นะคะ แล้วก็องุ่นองุ่นเพียบเลยแต่ว่าองุ่นอ่ะก็ไม่ได้ปลูกที่ฟลอริดาหรอกน่าจะมาจากแคลิฟอร์เนีย เรามาดูองุ่นกัน เจอของดีอันเนี้ย องุ่นของ Grapery อันเนี้ยเขาจะทำรสชาติเลียนแบบแบบอันเนี้ยเป็น gumdrop จะรสชาติเหมือนหมากฝรั่งอ่ะแล้วมันมีแบบว่ารสชาติเหมือนแบบ cotton candy ด้วยนะแต่ว่าวันนี้เจอแต่ gumdrop เดี๋ยวจะลองซื้อ gumdrop เนี่ยไปกินเพราะว่าอร่อยมาก เขาเรียก champagne grape อร่อยมากมันหวานมากรสชาติก็เหมือนจะเป็นแชมเปญจริงๆ หวานมาก นี่นะคะ บ้านเราเรียกองุ่นไข่ปลาเห็นมีขายกันแบบตามรถจากเมืองจีนมันไม่น่าจะสู้อันนี้ได้นะ
โอ้ยอันนั้นรสชาติคนละเรื่องเลยอันนี้คือแบบว่าเมื่อวานนี้กินดูเนี่ยคือรสชาติมันหอมเหมือนกับไวน์อย่างดีเลยอ่ะ
เอ่อข้างในนี้มันมีอะไรบ้างส่วนต่างๆก็จะไม่บรรยายแล้วว่ามันเป็นยังไงก็ดูเอาเองแล้วกันว่ามีอะไรบ้างนะจ๊ะ
นะคะก็จะเป็นในส่วนของ Meat and Seafood Station อ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดู อย่างว่าเขาขาย พวกซีฟู้ดอะไรแบบเนี้ยอะไรกันบ้าง พามาดูนะ จะเห็นว่ามีกุ้งค็อกเทล อืม นั่นอะไร Rock crab claws salmon trout อืม อะไรอีกอะ ทูน่า อะไรแบบนี้ก็คือเป็นส่วนของอาหารทะเล King Snow Crab อันนี้ก็จะเป็น shelf ของชีสหลากหลายชนิดเลย โหคือแบบละลานตามากเลยอ่ะ อืม สุดๆไปเลย ชีส แฮม แล้วก็เป็นส่วนใน พวกอาหารที่เป็น appetizer ต่างๆ American appetizer เออน่ากินมากเลยนะเนี่ย เขาก็จะขายเป็นพาวอย่างที่เห็นเนี่ย อันนี้ก็คือเป็นส่วนของสลัดบาร์นะคะ อย่างที่เห็นสลัดบาร์เขาก็จะใหญ่มากเลย ก็มีแบบที่เป็น mix ไว้เสร็จแล้วเรียบร้อย ในส่วนของอาหารสำเร็จรูป เป็นพวกเครื่องเคียงต่างๆนะ สำหรับ เอาไว้ทานกับดินเนอร์ เป็นพวก sub sandwich เป็นอาหารกลางวัน แล้วก็มีพิซซ่าที่ bake ไว้แล้ว เป็นส่วนของ คือเป็นร้านกาแฟใน local market เลย เป็นที่ที่เดียวกับที่พามาเลือกซื้อผักผลไม้นี่แหละ เขาก็จะเป็นเหมือน local coffee shop เล็กๆอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ากาแฟจะน่าสนใจแค่ไหนไปเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ ตอนนี้นะคะเขาก็กำลังทำคาปูชิโน่อยู่ ก็จะเห็นว่า machine เนี่ยก็เป็นเหมือนของบ้านเรา Yeah, you can you can go ahead, it's okay. Thank you so much. เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าจริงๆ วิธีการทำก็เหมือนกันแหละ ก็คืออันนี้ก็เป็น single shot แล้วก็มีการใส่นม ใส่น้ำแข็ง ใส่ครีม มันก็เหมือนกันแหละเนาะ แต่เราพามาดูสนุกสนุกเฉยๆ <laughs> ใกล้เสร็จละ อ่า ใส่วิปครีม อาจจะเป็นคาปูชิโน่ Um, can I have chocolate sauce too? Yes, thank you so much. นี่นะคะก็จะเห็นแล้ว ได้เป็น um, ice cappuccino สองเหรียญเก้าสิบห้าเซนต์ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ น่ากินไหม
ก็จบแล้วนะคะกับคลิปที่พาไปเที่ยว grocery ของอเมริกาเอ่อ grocery หรือที่บ้านเราเนี่ยเรียกว่า supermarket จะเรียกต่างกันคือบ้านเราเรียก supermarket แต่ที่นั่นเรียก grocery เอ่อสุดท้ายเนี่ยท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวจะมีแถมการแกะวอลนัทให้ดูด้วยเพราะว่าเพิ่งจะได้วอลนัทมาจากที่ grocery ที่อเมริกา เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าการแกะวอลนัทสดๆเนี่ยเขาทำกันยังไง คือจะฮิตมากช่วงสักประมาณปีใหม่คริสต์มาสเนี่ยก็จะมีพวกถั่วพวกนี้มาให้แกะทานกัน ไปดูกันเลย โอเค วันนี้นะคะก็จะเป็นครั้งแรกเลย ที่จะมาแกะวอลนัทให้ดู นี่ ส่วนตัวเราเองเนี่ยไม่เคยแกะมาก่อน ก็จะมาสาธิตการแกะให้ดูว่าเป็นยังไง นี่เป็นอุปกรณ์เครื่องมือ ง่ายมาก แค่นี้เองเรียบร้อยละ พอแกะออกมาข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ ไม่สวยเลย เดี๋ยวเอาใหม่